ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย ออกไปอย่างสวยงาม 8 อากลากเลย 898 ล่างยังมา 87 อีกนะคะ อาจารย์เพิ่นก็เก่งเก่ง เลขออกปุ๊บเพิ่นเฮ็ดส่งปั๊บทันที ตัวเลขแนวทางที่ส่งมาก่อนหมู่เลยคือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามลงแล้วก็สิโทรหาพ่อช่างคม เพราะว่าได้นัดกันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งของอาจารย์สารคามดู อาจารย์สารคามมันบอกว่าวิ่งรูดที่ 7 กับ 6 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 กับ 6 ชุดจับคู่ 79 70 72 73 60 61 62 63 ชุดพิเศษของผมเพิ่นบอกว่า วิ่งรูดที่ 6 เม็ดเดียวนะคะ อันนี้เป็นชุดพิเศษ มี 68 64 65 ของอาจารย์สารคามมีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดจะโทรหา โทรหาพ่อช่างคม เพราะว่าได้นัดกับเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ โทรหาพ่อช่างคมก่อนจักหน่อย
ครับผม
จ้า พ่อช่างคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ มา 9 กับ 7 อีหลีเนาะ
ครับผม
พ่อช่างคมว่าผมมัก 9 แม่นบ่ จำได้อยู่ว่าพ่อช่างคมว่าผมมัก 9
ผมก็มัก 9 อยู่ งวดบางหนึ่งผมบอก ของหมู่ผมมันจังแม่น ของหมู่ผมอ่ะ
โอ้ 7 เม็ดเดียวเนาะ
7 เม็ดเดียว
โอ้ แน่นอน
เพิ่นจับมาให้ 97 บ่ถึงอีก
แม่นอยู่
งวดนี้ก็ได้มาแล้วของหมู่ผมโทรไปเอาแล้ว
โอ้บ่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับผม
เลยลงต่อเลยค่ะว่าจังซั่น
ครับผม
เอาท่านผู้ชมขาได้เทิงของ เพื่อนพ่อช่างคมแล้วก็ของพ่อช่างคมเองเลย
ครับผม
ตัวเลขแนวทางวันที่16 พย68นะคะออกปุ๊บได้ปั๊บ เอาตามต่อเลยวิ่งรูดตัวใดเนาะค่ะ
ไอ้วิ่ง8กับ9ครับ
วิ่งรูดที่8กับ9นะคะ
จับคู่ครับผม82
82
83
83
85
85
92
92
93
93
95
95
ครับผมชุด3ตัว592
592
095
095
ครับผมเน้นวิ่งเน้น9
วิ่งเน้นไปที่9เนาะ
ครับผม92กับ95 2ตัว
92กับ95
ครับผม3ตัว095
095
ครับผม
เลขเพื่อนได้ป่ะเนี่ย
เลขเพื่อนวิ่ง9เม็ดเดียว
เพื่อน โอ้เลขวิ่งแล้วแน่นอนเนาะ
ครับผม
วิ่งรูดที่9เม็ดเดียว
ครับผม
โอ้
เป็นจับมา94กับ96
94กับ96
ครับผม
จับคู่คือ94กับ96
ครับ
สายวิ่งสายรูดเอาไปวิ่งเอาไปรูดเด้อค่ะบ่พลาดเลย
ชนกับของผมพอดี
เออแม่น94
ชน
96
ครับผม
ชนเก้า เอารูดเอาเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะของพ่อช่างคมนะคะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อช่างคมเนาะ
ครับผม
ตัวเลขรัฐบาลไทยพ่อช่างคมวิ่งรูดที่8กับ9เน้นที่9นะคะเน้นที่9มันออกวันอาทิตย์เนาะ
วันครับวันอาทิตย์
ออกวันอาทิตย์ เน้นที่9เลขชุดจับคู่มี82 92 83 93 85 95ชุด3ตัว592 095ตัวที่พ่อช่างคมเน้นแห้งๆคือ92 95ชุด3ตัวก็คือ095เลขเพื่อนพ่อช่างคมนะคะ เลขเพื่อนพ่อช่างคมงวดที่แล้วให้7เม็ดเดียว นี่ค่ะท่านผู้ชมดู ให้7เม็ดเดียวเลขที่ออก87ล่าง87ล่างแต่เพิ่นให้79เนาะ
ครับผม
ให้79เอาท่านผู้ชมคะงวดนี้เพิ่นให้9เม็ดเดียว ชุดจับคู่94 96เอามักชอบนำบ่ถ้ามักถ้าชอบอย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมแชร์ออกไปบอกพี่น้องเฮาได้มามีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะได้มีเงิน ได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เงิน ค่ากับข้าวกับน้ำคนบ่ค่อยถือเนาะพ่อช่างคมเนาะเป็นเลขกันพร้อม
ครับผม
เลขกันพร้อมเลข ติด8ติด9เจ้ามือบ่อยากรับก็เลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮา บ่ค่อยมีโชคเท่าใดมื้อนี้ไผผู้ใดซื้อไว้แต่ก่อนๆติด8ติด9ก็ได้
ครับผม
จ้า ถ้าไผมาซื้อระยะมื้อนี้หรือ ซื้อมื้อวานนี้เขาบ่ค่อยอยากขาย ก็เป็นไปตามที่คาดหวังอีหลีเนาะติด8ติด9มาอีหลี เอาพ่อช่างคมมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC เฮาบ่รัฐบาลไทย
ครับผม รัฐบาลไทยพอสร้างก็ชอบไปที่เก่าอีกคือเก่าครับผม ชุดหาจับลอตเตอรี่คือ095นะครับผม
095เนาะ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้ต้องกันตลอด24หายากพอ
095
ครับผม กับ85ตัวที่ ของผมที่มีกันอยู่นี่มี93 85 95
93 85 95
ครับผมไอ้93ดังงวดที่แล้วนี่
เอ
งวด
อเนาะ
ตามอีกคือเขา
จ้า เอา
85นี่ก็กัน95ก็กันชุดจับจองลอตเตอรี่มี3หางครับผม มักเลข เม็ดเดียวของหมู่ผมนี่ แม่นเลขวิ่งเพื่อนนี่ผมยอมรับ มา
โอ้ 7เนาะ
ลุก เพิ่นต้องมาให้เห็นแม่นอีหลี เลขวิ่งเพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นจับคู่นี่บ่ค่อยเข้าหรอก
จ้าแต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าดี
ครับผม ผมก็ เอาของเพิ่นนี่แหละมาจับใส่นำเนี่ย
จ้า
จับผิดจับถืกคือกันละผมก็ได้ เอฟซีเอ้ย
มื้อนั้นคุยกันพ่อช่างคมว่าผมมักน่ะมักเก้า
ครับผม
เลขออกมา อ้า คิดพ้อหน้าพ่อช่างคม อ้า พ่อช่างคมว่ามักเก้า มา 98 อีหลีเนาะว่า
ครับผม
งวดนี้คิดมักตัวใดงวดนี้
เก้าคือเก่าครับ
เก้าคือเก่าแม่นบ่
ครับ
เอาท่านผู้ชมจัดไปเก้า สิเก้าหยังน้องวดนี้
ชุดที่ผมให้เจ๊นางเขียนได้เนี่ย มี 789 อีหยังนั่นน่ะ อัน
จ้า ก่อน เออ แม่นแม่นแม่น ได้เขียนไว้อยู่
ครับผม
จ้า
มี 7890 อันท้ายมันก็ 1234 นั่นน่ะ
เออ แม่น
มันก็เรียงกันมาเห็นบ่
เออ แม่น กอดข้อกันมาเสย เอาเน้นเก้าไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นเก้าไว้
ครับผม
สิบ่ผิดหวัง
ครับ
เอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาตะกอนหมู่
ครับผม
เลขออกปุ๊บเพชรมาปั๊บเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อช่างคมเนาะ
ครับผม
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อช่างคมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อวันจันทร์ลุ้นลาวต่อเฮา
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม